การนำข้อมูลที่เกิดขึ้นจริง มาใช้ในการวิเคราะห์แนวโน้ม หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในระบบแบบนี้เขาเรียกว่า real world evidence หรือว่า RWE การใช้ RWE จะทำให้เราเห็นภาพบางอย่างที่การทดลองแบบทั่วๆไปไม่สามารถบอกเราได้ เพราะว่าการเก็บข้อมูลแบบนี้มันจะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในโลกความเป็นจริง เป็นเหตุการณ์ย้อนหลังที่ผู้วิจัยไม่สามารถควบคุมตัวแปรได้ การใช้ RWE เป็นการหา Insight ในชุดข้อมูล แล้วผลสรุปที่ได้ก็สามารถทำให้เราเห็นภาพที่กว้างขึ้น ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์กับผู้กำหนดนโยบายและผู้ให้บริการได้ เรามีอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้ RWE อันนี้เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการผ่าตัดไส้ติ่งในไทย คือตอนที่เราเกิดอาการไส้ติ่งอักเสบเนี่ย มันจะมีหลายความรุนแรง ตั้งแต่แบบไม่ซับซ้อนที่อาจจะไม่จำเป็นต้องผ่าตัดก็ได้ ไปจนถึงแบบรุนแรงมากๆ ที่ต้องผ่าตัดโดยด่วน ทีนี้ถ้าเราลองไปดูข้อมูล 6 ปีย้อนหลังของเคสการผ่าตัดไส้ติ่ง เราจะเห็นว่ามันก็คงที่มาตลอด อยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่นเคสต่อปี แต่ว่าตอนปี 2020 จำนวนผู้รับการผ่าตัดไส้ติ่งกลับลดลงอย่างมาก ซึ่งนักวิจัยก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงโควิดพอดี สถานพยาบาลอาจจะขาดกำลังในการผ่าตัด จึงมีการปฏิเสธการผ่าตัดมากขึ้น ยังไงก็ตาม ถ้าเกิดว่าเราไปดูข้อมูลให้ลึกลงไปอีกจำนวนการผ่าตัดที่ลดลงมาจากเฉพาะเคสไส้ติ่งอักเสบที่ไม่รุนแรงเท่านั้น คนที่มีอาการไส้ติ่งอักเสบรุนแรง ยังได้รับการผ่าตัดในอัตราเท่าเดิม ซึ่งแน่นอนว่าการล็อกดาวน์ไม่ได้ทำให้คนเป็นไส้ติ่งอักเสบน้อยลง ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจมาก เพราะว่ามันบอกเราได้ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการผ่าตัดไส้ติ่งที่ไม่จำเป็นอยู่ก็ได้ ช่วงการระบาดของโควิดเลยเป็นเหมือนการทดสอบที่ไปสร้าง limit ให้กับสถานพยาบาล ซึ่งก็ทำให้เห็นว่าสถานพยาบาลสามารถปฏิเสธเคสผ่าตัดไส้ติ่งที่ไม่จำเป็นได้